อย่างที่ เรารับทราบกันนะครับในกรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้เดินทางเยือนประเทศไทยเนี่ย วาระหนึ่งที่ถูกจับตาอย่างมากก็คือการร่วมลงนามฟรีวีซ่าไทยจีนแล้วก็ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสิ่งที่มีการลงนามไปเมื่อวานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและผู้ถือหนังสือเดินทางกึ่งราชการมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสาระสำคัญของความตกลงฉบับนี้สรุปง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมผู้ที่ถือหนังสือเดินทางไทยและผู้ที่ถือหนังสือเดินทางจีนที่เป็นหนังสือเดินทางประเภทหนังสือเดินทางธรรมดาหรือหนังสือเดินทางกึ่งราชการจะสามารถเดินทางเข้าอีกประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าและสามารถพำนักอยู่ในอีกประเทศได้ครั้งละไม่เกินสามสิบวันรวมระยะเวลาไม่เกินเก้าสิบวันภายในช่วงเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่วีซ่าฟรีที่ว่านี้เนี่ยจะยกเว้นกรณีที่จะเข้าไปพำนักอาศัยถาวรทำงานเรียนหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสื่อและก็กิจกรรมอื่นๆที่จำเป็นจะต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้าจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในแต่ละประเทศนะครับพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมคนไทยหรือคนจีนที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดา หากต้องการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหรือแม้แต่มาติดต่อธุรกิจในประเทศไทย หรือว่านักธุรกิจไทยนักท่องเที่ยวไทยไปประเทศจีนเนี่ยนะครับก็สามารถเดินทางมาได้เลยไม่ต้องขอวีซ่าอีกแล้วครับและจะสามารถอยู่ในประเทศนั้นๆได้นานถึงสามสิบวัน ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวการทำธุรกิจการค้าระหว่างไทยกับจีนนะครับ โดยหลังการลงนามข้อตกลงฟรีวีซ่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยคุณปานปรีพาหิตธานุกร แถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนครับคุณปานปรีบอกว่าข้อตกลงนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยและนักท่องเที่ยวชาวจีนเท่านั้นแต่ว่ายังจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศด้วย ขณะที่คุณหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นยุคปลอดวีซ่าระหว่างไทยกับจีนหลังจากที่มีการเปิดฟรีวีซ่าแล้วนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยจะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากแน่นอน และเพื่อนๆชาวไทยก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเมื่อมาถึงประเทศจีนและได้สัมผัสกับความมีชีวิตชีวาความอบอุ่นและก็ความเป็นมิตร ของชาวจีน ทีนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้จากฝั่งจีนนะครับเว็บไซต์ Global Times ซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงรัฐบาลจีนรายงานว่าหลังจากที่ไทยและจีนยกเว้นวีซ่าซึ่งกันและกันเนี่ยกลายเป็นข่าว เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพอเป็นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีผู้เข้าไปค้นหาคำที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ในเว็บไซต์ Ctrip ซึ่งเป็นหนึ่งในเว็บไซต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวรายใหญ่ของจีน พอมีข่าวฟรีวีซ่าไทยจีนปุ๊บเนี่ยคนจีนไป search ในเว็บไซต์ Ctrip เกี่ยวกับประเทศไทย เพิ่มขึ้นกว่าเจ็ดเท่าตัวเลยนะครับ แล้วในจำนวนนี้เป็นการค้นหาตั๋วเครื่องบินแล้วก็โรงแรมมากถึงหกเท่า รายงานของ Ctrip ยังระบุด้วยครับว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่จองการเดินทางมายังประเทศไทยในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ มากถึง สิบสาม เท่าตัวเมื่อเทียบกับการจองเมื่อปีที่แล้ว โดยถ้าดูเป็นสัดส่วนจะพบว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางท่องเที่ยว จะท่องเที่ยวแบบครอบครัวที่มีเด็กมาด้วยนะครับ ทีนี้ไปเจาะลึกอีกครับ บอกว่าถ้าไปดูตามอายุของคนจีนที่มาเที่ยวไทยจะพบว่า เกือบครึ่งของทั้งหมดมีอายุราว สี่สิบห้า ปี และมี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจีนที่มีอายุในช่วง สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ปีที่เดินทางมาเที่ยวไทยนะครับ ข้อมูลหลังบ้านของ Ctrip ยังชี้ด้วยครับ บอกว่าเห็นแนวโน้มของการท่องเที่ยวแบบกลุ่มเล็กๆ และการท่องเที่ยวในเชิงลึกมากขึ้น ในที่นี้อาจหมายถึงการท่องเที่ยวที่ไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์ขนาดใหญ่หรือไม่ การท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ไปสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นที่เที่ยวหลักหรือเปล่า เพราะว่ารายงานของ Ctrip บอกว่าพบเทรนด์การท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปเล็ก ไปเที่ยวในที่ที่มันลึกขึ้น โดยมีการคาดว่าเงินที่จะใช้จ่ายเนี่ยจะหมดไปกับการซื้อประสบการณ์ และเป็นเรื่องของการกินเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้ยังมีเทรนด์ในเว่ยโป๋ครับ ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียคล้าย X หรือว่า Twitter ในจีน พบว่า แฮชแท็ก ยกเว้นวีซ่าไทยจีน ถูกอ่านมากกว่า เก้าสิบห้า ล้านครั้งเลยนะครับ ขณะเดียวกันการยกเว้นวีซ่าที่ส่งผลดี กับทั้งสองประเทศเนี่ย คนจีนมีรายงานว่าสนใจมาเที่ยวไทยมากขึ้น คนไทย ก็น่าจะไปเที่ยวจีนมากขึ้นครับ แล้วก็นี่คือเรื่องที่ทางการจีนดูเหมือนจะหวังผลพอสมควร มีการเปิดเผยกับฉินจิง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารของ Ctrip Group ประเมินเลยนะครับว่าการยกเลิกวีซ่าถาวรไทยจีนจะดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยไปจีน ไทยไปจีนนะครับ น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยไปจีน จนน่าจะทำให้ไทยติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศที่เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศจีน ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับ โดยการลงนามข้อตกลงฟรีวีซ่าระหว่างจีนกับไทยในครั้งนี้ก็ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จีนกำลังเดินหน้าทำข้อตกลงยกเว้นวีซ่ากับหลายๆประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อย่างล่าสุดจีนก็เพิ่งลงนามข้อตกลงฟรีวีซ่ากับสิงคโปร์ไป ซึ่งเรื่องนี้เว็บไซต์ Global Times สื่อภาษาอังกฤษของทางการจีนระบุว่าการทำข้อตกลงยกเว้นวีซ่ากับประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่องเป็นการแสดงให้เห็นว่าจีนมีความมุ่งมั่นในการขยายความเปิดกว้าง โดยที่เหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแค่จะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ว่ายังจะเป็นการส่งเสริมการค้าและการอำนวยความสะดวกในด้านการแลกเปลี่ยนระหว่างกันด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยจีนได้ทำความร่วมมือยกเว้นการต้องขอวีซ่าเพื่อเข้ากับประเทศหลายประเทศ หรือแม้กระทั่งการทำให้การเดินทางเข้าประเทศจีนของชาวต่างชาติในหลายประเทศทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้มีความร่วมมือกับทั้งฝรั่งเศสเยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็สเปน เมื่อไม่นานมานี้ทางการจีนเพิ่งขออนุญาตเพิ่งอนุญาตให้ผู้ถือหนังสือเดินทางของไอร์แลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์สามารถเข้าประเทศจีนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า หรือเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วครับทางการจีนและสิงคโปร์เพิ่งลงนามยกเว้นวีซ่าต่อกันโดยจะมีผลก่อนไทยนะครับมีผลตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้หรือว่ากรณีมาเลเซียที่มีการยกเว้นวีซ่ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนี่ก็ถูกมองครับว่าเป็นนโยบายของจีนที่ต้องการจะเปิดประเทศให้ชาวต่างชาติเข้าจีนมากขึ้นหลังสิ้นสุดความเข้มงวดเรื่องของการเดินทางผลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จีนเนี่ยเริ่มผ่อนคลายให้ชาวต่างชาติเข้าประเทศจีนมากขึ้นหลังจากที่หลายคนคงจำได้นะครับว่าจีนเข้มงวดการเข้าประเทศจีนมากในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่งผ่อนคลายเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ปรากฏว่าหลังจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจีนพยายามจะดึงดูดให้ชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวจีนมากขึ้นจริงๆครับคนหนึ่งที่จับสังเกตเรื่องนี้ก็คือแกรี่แองนะครับแกรี่แองเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจับตาเกี่ยวกับจีน ระบุว่าตัวเลขนักเดินทางต่างชาติที่เข้าไปในจีนเนี่ย หลังจากที่เปิดพรมแดนเปิดว่างให้ชาวต่างชาติเข้าจีนได้เนี่ยปรากฏว่าจำนวนที่เป็นอัตราชาวต่างชาติที่เข้าไปในจีนยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับโดยมีสัดส่วน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด ขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ไปต่างประเทศเนี่ยแม้ก่อนหน้านี้จะถูกตั้งข้อสังเกตว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างภาวะเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งหลายๆเรื่องเนี่ยจะทำให้คนจีนสนใจไปเที่ยวต่างประเทศน้อยลงหรือไม่ ดูเหมือนว่าสนใจไปเที่ยวต่างประเทศน้อยลงนะครับแต่ว่าสัดส่วนคนจีน ที่ออกจากประเทศจีนไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ค่อยๆฟื้นตัว จนสัญญาณคนจีนไปเที่ยวต่างประเทศดูเหมือนจะใกล้ภาวะปกติเข้าไปทุกทีแล้ว เอาตัวเลขมากางเลยครับเพราะว่าตัวเลขจะเห็นได้ว่ามีคนจีนไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ฟื้นตัวจาก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายนเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันฟรีวีซ่าทำให้คนทั้งสองประเทศ เดินทางไปมาหาสู่กันง่ายขึ้นไปเที่ยวไปทำธุรกิจต่อกันง่ายขึ้น ส่งผลดี ต่อเศรษฐกิจแล้ว นี่ยังเป็นความท้าทายดูเหมือนว่าเป็นมาตรการที่ทางการจีนพยายามจะผ่อนคลายให้คนต่างชาติเข้าจีนมากขึ้นเพื่อทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวกลับมา มากเท่าเดิม และเป็นการผ่อนคลายเพื่อให้ เกิดสมดุล ในภาวะที่คนจีนดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับไปเที่ยวต่างประเทศแล้วทางการจีนก็คงจะหวังสมดุลว่าคนต่างประเทศก็ควรที่จะต้องกลับเข้าไปเที่ยวที่ประเทศจีนในสัดส่วน เหมือนกับที่ก่อนโควิด สิบเก้า หรือไม่ ทีนี้เนี่ยก็มีคนตั้งสังเกตครับตั้งข้อสังเกตว่าประเทศที่จีนดูเหมือนว่าจะ ยกเว้นวีซ่าหรือว่าไปดำเนินนโยบายผ่อนปรนผ่อนคลายให้คนในประเทศนั้นๆเข้าจีนได้ง่ายขึ้นเนี่ยเป็นประเทศ ที่เป็นมิตรกับจีนหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นข้อสังเกตที่นักวิชาการในจีนก็พูดนะครับเช่นกูเสี่ยวจงเป็นคณบดีสถาบันวิจัยอาเซียนมหาวิทยาลัยไหหนาน Tropical Ocean ให้ความเห็นกับ Global Times โดยยกตัวอย่างกรณีการผ่อนคลายกับชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ บอกว่าการที่จีนผ่อนคลายเรื่องวีซ่ากับชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีความเป็นมิตรกับจีนมากครับ จึงได้เห็นนโยบายการผ่อนคลายเกิดขึ้นกับชาติในอาเซียนค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็มองว่าทางการจีนก็น่าจะเล็งเห็นว่านักเดินทางจากชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็น่าจะเป็นชาติที่มีแนวโน้มว่าคนในอาเซียนเนี่ยน่าจะไปเที่ยวจีนเป็นจำนวนมากก็เลยออกมาตรการมายังชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ชาติที่ไม่ดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับจีนขนาดนั้นเนี่ย จีนก็ผ่อนคลายบางส่วนนะครับ มีการยกกรณีของสหรัฐอเมริกาที่ถูกมองว่าอาจไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเท่าไหร่นักเนี่ย แต่ว่าเอาเข้าจริงทางการจีนก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายให้นักเดินทางจากสหรัฐอเมริกาสามารถเข้าประเทศจีนได้ง่ายขึ้นนะครับ แม้ว่าพลเมืองอเมริกันอาจยังจำเป็นจะต้องขอวีซ่าเข้าประเทศจีนอยู่เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระบวนการพิจารณาวีซ่าของเจ้าหน้าที่จีนผ่อนคลายลงในหมู่นักท่องเที่ยว หรือนักเดินทางชาวอเมริกันครับ เจ้าหน้าที่จีนไม่ได้ร้องขอหลักฐานการจองโรงแรม ไม่ได้ร้องขอการจองตั๋วเครื่องบิน หรือว่าไม่ได้ร้องขอหลักฐานที่เป็นจดหมายเชิญที่เข้มงวดจากนักเดินทางชาวอเมริกันในการทำวีซ่าแบบที่เคยเป็นมาแล้ว นี่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดในตอนนี้นะครับ เป็นสถานการณ์ที่ชวนคุยกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผมอยากชวนจับข้อสังเกตอยู่ดีในการหารือระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน กับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยล่าสุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของไทยยังคงเน้นย้ำให้ทางการไทยเร่งในการก่อสร้างรถไฟไทยจีนอยู่นะครับ และก็ยังเป็นการเน้นย้ำโดยระบุว่าอยากจะช่วยให้ทางการไทยเดินหน้าก่อสร้างรถไฟไทยจีนเพื่อเติมเต็มการเชื่อมต่อรถไฟจีนลาวไทยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ภายใต้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งที่ทางการจีนยังย้ำกับไทยเสมอก็คือการย้ำให้ไทยเร่งสร้างรถไฟไทยจีนนะครับ นี่คือท่าทีของจีนที่มีอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างรถไฟไทยจีน ก็คือย้ำให้เร่งสร้างครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.